ใช้ตูดพูด สงสัยว่าทุกวันนี้คุณแซนใช้ตูดพูดใช่ไหม ไม่ได้ใช้ปากพูดใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อเวลาที่ออกมาไลฟ์สดนี่ใช้ตูดใช่ไหม เออ คนเขาก็ต้องใช้ปากพูดดิถ้าเป็นคนน่ะ ไม่มีไม่มีคนหรอกครับคนไหนไม่ใช้ปากพูดสงสัยคุณแซนใช้ตูดพูดใช่ไหม ทุกวันที่ออกมาไลฟ์สดนี่ใช้ตูดใช่ไหมเออโอเคนะครับทุกคนเข้าใจนะครับผมใช้ปากพูดแต่ทุกวันคุณแซนที่ออกมาใช้ตูดพูด เขาไม่ได้ใช้ปากพูด นะ กรุณาใช้ปากพูดครับอย่าใช้ตูดพูดเพราะถ้าใช้ตูดพูดแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย พูดแบบไม่มีสติพูดแบบไม่มีสมอง นะ กลับไปหัดใช้ปากพูดให้ได้ก่อน ถ้ายังหัดใช้ปากพูดไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องสารแหนเข้าไปที่ช่องผม เข้าใจไหม ถ้าใช้ปากพูดเป็นเมื่อไหร่พูดภาษาคนได้เมื่อไหร่ ค่อยเข้ามาที่ช่องผม แต่ถ้ายังใช้ปากพูดไม่ได้ยังสารแหนยังใช้ตูดพูด อย่าเข้ามาครับ นะ กลับไปหัดใช้ปากพูดให้ได้ก่อนอย่าใช้ตูดพูดอย่างเดียว อย่าอย่ามาใช้ตูดพูดข้างในช่องผมครับ อย่าสารแหน นะอย่าสะเอะ อย่าสอไส้เกือก และคำถามคือที่ผมออกมาพูดเนี่ยวันนี้เขาก็มีการแจ้งหมายข่าวคุณอัจฉริยะก็นี่แล้วผมพูดตามข่าว ไม่มีสมองเหรอครับ ไม่มีสติปัญญาเหรอครับ หรือว่าต้องเติมก่อน เช้ามาไม่ได้เติมหรือเปล่า นะกินข้าวเยอะๆกินปลาเยอะๆอย่ากินแต่หญ้า นะ อย่าลืมนะครับกลับไปหัดใช้ปากพูดให้ได้ก่อนเพราะทุกวันนี้ผมยอมรับผมใช้ปากพูด แต่รู้สึกคุณจะใช้ตูดพูด แซนก็แย้งตามสิทธิ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะก็แย้งมาสิครับ แล้วแย้งเรื่องอะไรล่ะครับคำถามคือก็คุณอัจฉริยะเนี่ยเนี่ยอัจฉริยะแจ้งฟาร์มกติกและแซนและพวกเส้นปมพาดคู่แตงโมแล้วยังไงแล้วคุณจะแย้งเรื่องอะไร คุณจะแย้งว่าคุณอัจฉริยะไม่ได้ไปฟ้องคุณอย่างนั้นเหรอครับหรือว่ายังไง โอ้ยไม่ต้องสารแหน่ส่งมาให้ผมหรอกครับ ไม่ต้องสารแหน่ส่งมาให้ผมหรอกครับคุณเอาไว้ส่องดากของคุณเองดีกว่าครับ ไม่ต้องส่งมาให้คนอื่นครับ เอาไว้ส่องน้ำหน้าตัวเองเอาไว้ส่องสันดานตัวเอง อย่าส่งมาให้คนอื่นเพราะถ้าเกิดว่าคุณจะส่งมาให้คนอื่นสันดานคุณต้องดีก่อน นะ กรุณาถ้าคุณมีคันชองคุณก็ส่องสันดานตัวเองซะ ส่องสันดานให้เยอะๆส่องสันดานให้มากๆ นะ และที่ทำเนี่ยนะสารแหน่อย่างเงี้ย พ่อกับแม่ไม่เคยสอนเหรอครับ ไหนว่าเป็นผู้ดีไง ต้มหนังสือสมบัติผู้ดีกินซะบ้าง คุณพ่อคุณแม่สอนน่ะ หัดจดจำซะบ้าง เดี๋ยวเขาจะด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีก สงสารคุณพ่อคุณแม่บ้างสงสารครูบาอาจารย์บ้าง เป็นนักเรียนนอกไม่ใช่เหรอครับถึงนิวซีแลนด์ไม่ได้ครับครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนเลยครับ นะครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนให้ใช้ปากพูดเหรอครับให้ใช้ตูดพูดเหรอครับ ฮะ ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนเลยครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้สอนเลยครับ ระวังนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนสงสารคุณพ่อคุณแม่บ้าง เป็นถึงนักเรียนนอกไปใช่หรอครับ นะ เขาไม่ได้สอนเลยครับว่าอย่ามาสารแหน ฮะไม่ได้สอนใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้สอนใช่ไหมเฮ้ยลูกอย่าไปสารแหนที่อื่นเขาเราไม่ชอบเราอยากเข้ามา คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้สอนเหรอครับครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนเหรอครับ หรือว่าที่ที่ที่เขาสอนมาทั้งหมดเนี่ยไม่จดไม่จำ อย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่อับอายครับ อย่าอย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่โดนด่าว่า ไม่ได้สั่งสอนลูกครับ นะ น่าจะสอนแต่ไม่ฟังก็นั่นแหละครับ คำถามคือ ทำความเข้าใจคำถามด้วยค่ะ ทำไมต้องทำความเข้าใจครับ ฮะในเมื่อคุณพูดเลอะเทอะอ่ะคุณพูดขยะอ่ะ คำถามของคุณเป็นคำถามขยะ คำถามของคุณเป็นคำถามไร้สาระ นะ คุณเป็นพวกขยะ เข้าใจไหม แค่คุณเข้ามาเนี่ยก็ขยะแขยงมากพอแล้ว คุณเข้ามาช่องเนี่ยเป็นเสนียดจังไรกับช่องผมเลย อยากจะเข้ามาอีกเหรอ รู้ตัวไว้นะครับ ว่าคุณคือเสนียดจังไรของช่องผม คุณคุณคือตัวเสนียดจังไร อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์คุณเอกราชดีกว่า ไร้สาระพอละ
ความเนาะเราอัปเดตอะไรกับพี่เอกนิดนึงละกันในประเด็นของเรื่องของภาพคู่คุณกระติกกับคุณแตงโม มันมีความคืบหน้าอะไรที่พี่เอกดำเนินการแล้วสามารถพูดกับแฟนเพจที่ดูพันกว่าคนตอนนี้ได้บ้างไหมคะ
ครับ อ๋อเอ่อถ้าเป็นตัวรูปคู่นะครับ ก็จริงๆแล้วก็ก็มีเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอะวิเคราะห์ดูให้ในรายการไปสองรายการแล้วนะครับว่าอ่ารูปนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติยังไงบ้างนะครับต้องเล่าความก่อนนะครับว่าอ่ารูปรูปนี้เนี่ยตั้งต้นจากเอ่อของ
ขอโทษนะครับคุณขยะออกไปได้แล้วครับ เขาจะฟังข่าวกันเขาจะนี่ข่าวกันอย่ามาเป็นขยะในช่องผมผมให้โอกาสออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะบล็อกนะครับไม่ให้คุณเม้นนะครับ อย่าสารแหนครับ ออกไปครับไอตัวน่ารังเกียจไอตัวขยะแขยง
บุได้ว่าตรงนั้นเนี่ยครับมายังไงก่อน
อืม
ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราพิสูจน์ได้นะครับก็ต้องบอกงี้ว่าไอ้สิ่งที่พิสูจน์กันอยู่ทุกวันเนี่ยครับมันมันเกิดจาก ข้อสงสัยของของประชาชนอยู่แล้วสามปีที่ผ่านมานะครับว่าภาพนี้เนี่ยมันมันมีความผิดปกติ นะครับบวกกับไทม์ไลน์ที่มันผิดปกติอีกมันก็เลยทำให้คนมาโฟกัสที่ภาพนี้เพราะว่ามันเป็นภาพเดียวที่ระบุได้ว่าแตงโมอยู่บนเรือถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเราพิสูจน์ได้ว่าอ่า ทั้งหมดทั้งมวลนะไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่มันผิดปกติหรือว่าภาพนี้มีความผิดปกติอะครับมันก็จะจะนำมาสู่ว่าอ้าวแล้วแบบนี้แตงโมอยู่บนเรือจริงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าในกระบวนการจริงๆเนี่ยหลักฐานอื่นๆเนี่ยที่พี่อัจฉริยะมีอยู่ตอนนี้นะครับก็ก็น่าจะระบุได้แล้วว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือเพราะฉะนั้นก็มาถึงขั้นตอนการพิสูจน์ภาพนี้นะครับเอาเอาจุดสำคัญสำคัญเลยแล้วกันนะครับก็
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่เห็นต่างจากภาพเนี่ยผมผมผมแนะนำว่าก็ เอาข้อมูลเนี่ยเอามาให้ทางเจ้าที่ตำรวจหรือว่า ดี เอส ไอ ได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองก็น่าจะสิ้นสงสัยแล้วสำหรับภาพนี้นะครับจุดแรกเนี่ยก็เท่าที่คนเห็นไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นจุดบริเวณคอ
ค่ะ
นะครับบริเวณคอกับคางเนี่ยยังไงก็เป็นสิ่งที่ภาพมันปรากฏอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเราเราก็ต้องมาพิสูจน์ต่อนะครับต้องบอกงี้ครับว่าวิธีการที่เราจะตรวจสอบว่าภาพนั้นเนี่ยมันมันมีความผิดปกติหรือว่าตัดต่อหรือเปล่าเนี่ยเวลาเราเรามาวิเคราะห์กับซอฟต์แวร์ครับ มันจะต้องมีความต่อเนื่องกันระหว่าง ระหว่างหัวกับคอนะครับ นึกภาพออกใช่ไหมสมมุติว่าภาพเนี่ยมันมี noise หรือว่ามันมีมันมี เขาเรียกอะไรอะสีสีของภาพนะครับมันจะต้องมีความต่อเนื่องกันทีนี้พอเราเอาเข้าซอฟต์แวร์ครับ
ค่ะ
บริเวณคอเนี่ยทุกคนก็จะเห็นผ่านผ่านรายการหรือว่าผ่านสื่ออยู่แล้วว่ามันมีทั้งการทำให้เบลอนะครับการเกลี่ยสีเพื่อทำให้คอกับคางเนี่ยมันมันมันมีความเชื่อมกันแต่ว่า เนื่องจากว่าภาพที่มันปรากฏนะครับก็คือมันไม่ได้เชื่อมกันแน่นอนแล้วแล้วคอมันก็มีรอยขาดรอยแหว่งไปนะครับ
อืม
อันนั้นคือจะเป็นจะเป็นหนึ่งจุดนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเป็นเรื่องของเส้นผมนะครับเส้นผมปลายผมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายถ่ายรูปที่มาจากโทรศัพท์มือถือจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีความต่อเนื่องอยู่แล้วถ้าเกิดเบลอก็ต้องเบลอทั้งภาพ
ค่ะ
นะครับหรือถ้าเกิดว่ามี มีความต่อเนื่องระหว่างไหล่ หรือว่าเสื้อกับกับเส้นผมครับ แต่ภาพเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนว่ามันมีการเกลี่ยทำให้ทำให้ภาพเนี่ยมันมันมันต่อเนื่องกันซึ่งพวกนี้ครับกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเขาสามารถที่จะ พิสูจน์ได้อยู่แล้วนะครับแต่ทุกวันนี้มันก็จะมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าแล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่มีภาพต้นฉบับ
อืม
นะครับอันนี้ต้องบอกต้องบอกเลยว่าต่อให้เราไม่มีภาพต้นฉบับครับเราก็ต้องใช้ภาพที่ใกล้เคียงที่สุดกับต้นฉบับซึ่งสิ่งที่เราได้มาวันนี้ครับก็น่าจะเป็นภาพของคุณโบทีเคที่อยู่บนอินสตาแกรมนะครับอันนั้นจะถูกส่งต่อน้อยที่สุดแล้ว นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีอีกหลายจุดมากครับปอเจที่ที่แบบสามารถพิสูจน์ได้นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยผมทำหน้าที่แค่วิเคราะห์เพื่อให้เห็นจุดทั้งหมดว่ามันมีจุดไหนบ้างแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราโฟกัสแค่คอที่เดียวครับ มันก็ มันก็ระบุได้แล้วว่าอันนี้มันตัดต่อหรือไม่ตัดต่อนะครับอันนั้นคือที่มาก่อนนะ
อืม
ทีเนี้ย
ขอขอขอขัดพี่เอกนิดนึง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดพี่โบทีเคช่วงที่ตึกถล่มอะนะคะช่วงช่วงนั้นนะก็มีวันหนึ่งที่พี่โบทีเคเข้าไปที่
ได้ครับ ครับ
ดี เอส ไอ แล้วก็ส่งภาพต้นฉบับที่ได้มาจากทางไลน์ให้กับ
ครับ
ดี เอส ไอ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยไอไอตรงนั้นน่ะมันจะชัดกว่าที่เราได้มาจากใน Instagram ไหมคะหรือว่ามันก็น่าจะเป็นซอสอันเดียวกันเพราะว่าเอามาจากในไลน์อีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
ค่ะ
ภาพ ภาพก่อนที่จะอัปโหลดขึ้น Instagram กับภาพหลังจากขึ้น Instagram แล้วครับจะต่างกันอยู่สองเรื่องนะครับ
ค่ะ อ๋อ
สมมุติว่าตอนนี้ผมวิเคราะห์หมดแล้วภาพที่อยู่บน Instagram นะครับจะเหลือแค่สองสองเรื่องที่เราจะไม่สามารถวิเคราะห์ต่อได้จากภาพนี้คืออะไรหนึ่งก็คือ
ค่ะ
dimension หรือขนาดความสูงความความสูงความกว้างของภาพเพราะว่าเวลาอัปโหลด
คือต้องบอกก่อนว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขาต้องเข้ามายั่วแล้วไม่ต้องการให้เราพูดเรื่องนี้ไง เหมือนกับอยากให้อยากให้เรื่องนี้
ภาพก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้น Instagram ครับเราก็จะรู้ว่าไอ้ขนาดเนี้ยนะครับ
ไม่มีการพูดถึงไง แล้วไป แล้วไปคุยกับเขา คือเหมือนกับว่าเข้ามานะเพื่อไม่ให้เราพูดและให้เราอะไปคุยกับเขาไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาไง
อันนั้นคือผมจะรู้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหลักฐานของของทาง ดี เอส ไอ นะครับเราเราก็ทำของเราแล้วเราก็ทำแบบ
แสดงว่าตอนนี้สามารถเช็คได้แล้วเลยใช่ไหมคะพอได้ได้ภาพมาจากทางในไลน์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะมันมีสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของขนาดความสูงความกว้างเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจาก
ค่ะ
Instagram มันอาจจะถูก resize ลงมาหรือว่าอาจจะลดความสูงความกว้างลงมานะครับอ่าอีกอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ Metadata ที่จะบอกว่ารูปนี้เนี่ยนะครับผ่าน iPhone มาหรือผ่านโปรแกรมใดๆมาก็ตามเนี่ยมันจะถูกฝังไว้ในรูปแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาภาพอะครับอัปโหลดขึ้น Instagram แล้วมาตรวจสอบเขาเรียกว่า Metadata ครับ Instagram เนี่ยมันจะลบตรงนั้นออก
อ๋อ
ออกไปเราก็จะไม่เห็นต้นทางว่าภาพนี้เนี่ยมันมาจากไหนแต่ถ้าเป็นภาพที่ได้มาก่อนที่จะอัปโหลดขึ้น Instagram ครับตรงนั้นเราจะสามารถระบุอะไรได้ได้มากกว่าไว้ง่ายแล้วกันเนาะ
โอ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สองเรื่องที่พี่จะวิเคราะห์จากภาพบน
้
Instagram ไม่ได้ก็คือเรื่องของขนาดที่แท้จริงกับเรื่องของ
ค่ะ
Metadata แต่คิดว่าตอนนี้ทางทาง ดี เอส ไอ น่าจะได้สองข้อนี้ไปแล้วบวกกับไอ้ข้อที่เขาวิเคราะห์อยู่แล้ว
อุ๊ยขนลุกเลยพี่เอก แบบนี้เท่ากับ
ครับ
ดี เอส ไอ ก็ได้ข้อมูลที่มันใกล้เคียงแบบ
ต้อง
ภาพต้นฉบับมากที่สุดแล้ววะสิ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้โหแบบนี้พอยิ่งได้ภาพจาก ในไลน์ที่ส่งมาแล้วเขาเอาไปตรวจกับสถาบันต่างๆว่าตัดต่อไหมแบบนี้เนี่ยผลมันน่าจะ ชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากกว่าก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เอาแล้วเอา
ใช่ครับถูก
โอ้โ
แล้ว
ต้องครับ
ห
เอาแล้ว
อืมทีนี้ต้องบอกงี้นะว่าไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้ต่อให้มันวิเคราะห์ด้วย
เอาแล้ว
อี แอล เอ หรือว่าซอฟต์แวร์ไม่ได้ก็ตามครับเราก็จะกลับไปเรื่องเดิมก็คือเรื่องของกายภาพถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ปอร์เช่กับเอกราช
กายภาพเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมากว่าภาพนี้มันมีความผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ เราวิเคราะห์ด้วยซอฟต์แวร์หรือว่า noise หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะกลับไปดูว่าเฮ้ย ภาพเนี่ยพอเข้าซอฟต์แวร์แล้วมันมันบอกว่าผิดปกติจุดนี้นะเราก็จะกลับไปเรื่องเดิมก็คือถ้างั้นก็ไปดูกายภาพเพิ่มเติมว่ามันสามารถทำได้อะไรยังไงหรือเปล่ามันถึงจะสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าภาพนี้เนี่ยมันมันถูกตัดต่อหรือเปล่าซึ่งอย่างที่ผมบอกมาตลอดเลยว่าต่อให้จะใช้ซอฟต์แวร์หรือวิธีการใดๆก็ตามอะครับมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณใช้วิธีนี้แล้วจะระบุได้เลยว่าภาพนี้ตัดต่อนะไม่ใช่มันจะต้องใช้หลายๆทักษะเนี่ยมามาประกอบกันเพื่อให้พิสูจน์ให้ได้ว่าภาพนี้ถูกตัดต่อ
อืม อืม
ครับ
อืมโอ้โห
ประมาณนี้ครับ
ก็อย่างนี้ก็เราโล่งใจได้เลยเนาะเพราะว่ามันก็จะ
อืม
สิ้นสิ้นข้อครหาได้แล้วเนาะว่าภาพไม่เป็นภาพต้นฉบับเอาไปตรวจแล้วสถาบันเขาจะตรวจได้ผล่แม่นยำได้ไงตอนนี้เราได้ภาพจากในไลน์ซึ่งก็ถือว่าเป็น
ใช
เหมือนต้นทางแล้ว
ต่อไม่ครับอ่าใกล้เคียงดีกว่าครับใช้ใช้คำว่าใกล้เคียงเนาะ
เรายังขาดอะไรอีกอีกบ้างคะจาก จากต้นฉบับกับในไลน์ยังมีส่วนไหนที่หายไปอีกไหมคะพี่เอก
อ่าคิดว่านะตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมันจะต้องมีคดีความหรือว่าจะต้องไปพิสูจน์กันจริงๆเนี่ยว่าภาพนี้ตัดต่อหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่จะพิสูจน์ได้เลยก็คือจะต้องนำภาพจริงมานะครับซึ่งภาพจริงจะต้องระบุตั้งแต่ในเครื่องโทรศัพท์เลยนะครับแล้วก็ Metadata ของจริง นึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยไอ้ไอ้สิ่งที่ผมเองมาวิเคราะห์อะครับมันเป็นความเห็นส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นนะประชาชนเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยสิ้นสงสัยแล้วนะครับสำหรับภาพนี้ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ตัดต่อ
อืม อือหือ
นะครับอืม
แล้วหลังจากนี้ค่ะเรา เขาเรียกว่าอะไรนะเรามีการไปสืบค้นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะหนึ่งเดือนที่หายไปเนี่ยช่วงที่มีตึกถล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
ครับ อ่าก็ถ้าเกิดว่าใครตามทางคุณหมอธวัชชัยอยู่แล้วนะครับก็จะจะจะเห็นความเคลื่อนไหวตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ทำอ่าคดีนี้มาสามปีอะครับเราเราไม่เคยที่จะโฟกัสเรื่องรูปเรื่องเดียวนะครับมันมีมันมีหลักฐานอีกตั้งหลายอย่างที่ที่เราต้องอ่าต้องไปค้นคว้าต้องไปพิสูจน์มานะครับซึ่งวันนี้สำหรับสำหรับผมเองสำหรับคุณหมอธวัชชัยเองอะคิดว่าหลักฐานทั้งหมดที่เราที่เราสืบมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะน่าจะครบกระบวนการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี พี เอส ว่ามีจุดไหนที่ผิดจุดไหนที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับเรื่องของไทม์ไลน์นะครับเรื่องของคลิปกล้องวงจรปิดต่างๆตรงนั้นน่ะต่อให้ส่งส่งให้กับทาง ดี เอส ไอ ไปหมดแล้วครับอันไหนที่มันยังไม่ขาดหรือมันยังไม่ไม่สิ้นสงสัยจริงๆอ่ะเราก็นำมาวิเคราะห์ต่อเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีมีข่าวของตึกอ่าสตงนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยหยุดเลยต้องต้องต้องบอกงี้ครับไม่เคยหยุดเลยแล้วก็คุณหมอธวัชชัยก็
อืม โอ้โห
มาที่ออฟฟิศที่เหมือนกันก็มาไลฟ์สดมาอะไรเงี้ยเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่บ้างครับ
อืม ค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะลองเช็คภาพดูบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเว็บอะไรที่มันสามารถเช็คได้ง่ายๆบ้างไหมคะ ลองแนะนำนิดนึงเผื่อจะลองเล่นๆกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ได้ครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกงี้นะว่าการที่เราจะพิสูจน์หลักฐานทางดิจิทัลได้ครับมันมันมีหลายแบบนะมันมีทั้งวิดีโอมีทั้งรูปนะครับแล้วก็ มี ส่วนอื่นอีกแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเน้นแค่รูปอย่างเดียวอะครับ
ค่ะ
มันสามารถตรวจสอบเขาเรียกว่าเป็น อี แอล เอ แล้วกันนะครับแล้วก็ตรวจสอบ น้อยอะไรพวกนี้ครับมันจะมีอยู่สองเว็บไซต์ที่ที่ใช้ใช้กันนะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมแยกอยู่ แต่สองเว็บไซต์ตอนนี้ครับเว็บไซต์แรกก็จะเป็นอ่า Photo อ่า Photo Forensically ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะ photo อ่า เห็นแล้ว
อ่า อาจจะเป็นอ่า Forensically หนึ่งหนึ่งเว็บนะครับแล้วก็
อ่ะ ค่ะ
Photo Forensic อีกหนึ่งเว็บนะครับแต่ว่าในการที่จะอัปโหลดขึ้นไปแล้วรู้ได้เลยว่าว่าภาพนี้ถูกตัดต่อหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
อ่า
ถ้าเป็นไปได้ให้ให้ใช้ภาพต้นฉบับที่เราได้หรือใกล้เคียงมากที่สุด
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าวิธีการนี้ครับสมมุติว่าปอร์เช่ตัดต่อภาพนี้มาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วภาพที่ที่ที่เอาออกจากโปรแกรมเลยเนี่ยอยู่ที่ปอร์เช่เนี่ยแล้วมาทดสอบกับเว็บพวกนี้ครับอันนั้นอ่ะจะสามารถระบุได้เลยว่ามันมีความผิดปกติจุดไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้านะครับ
ค่ะ
ถ้าปอร์เช่เอาภาพเนี่ยที่ออกมาจากโปรแกรมตัดต่อเลยเนี่ยส่งให้กับส่งให้กับพี่แล้วกันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งรอบแล้วนะครับภาพนี้เนี่ยมันจะถูกบีบอัดทับเข้าไปอย่างที่เคยอธิบายครับว่าการการตรวจสอบภาพอะครับมันเหมือนกับแผ่นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งเนาะ และเรา รีดเตารีดแล้วกัน รีดเตารีดมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาสติกเกอร์แปะลงไปในกระดาษแล้วรีดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นคนละเนื้อกันนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเวลาเราเอาเข้าโปรแกรมพวกนี้ครับมันก็จะบอกว่าอ๋อไอจุดที่เราเอาสติกเกอร์แปะไปเนี่ยมันมีความบีบอัดที่มากกว่าปกติมันก็จะทำให้สีมันแตกต่างจากจุดอื่นเราก็จะได้เราก็จะได้วิเคราะห์ได้ว่าอ๋อจุดเนี้ยมันมีความผิดปกติ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอเรารู้แล้วว่ามันมันอ่ามันมีความแตกต่างจุดนี้นะเราก็ต้องใช้
อืม
อย่างอื่นมาประกอบเพิ่มเติมนะครับว่าโอเคเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับ
จะได้ชี้ชัดได้ว่ามันเป็นภาพตัดต่อ ครับ
อืม แล้ว
ประมาณนี้
มันมีอีกเว็บหนึ่งอะค่ะ ชื่อเว็บ fake image detector net อันนี้สามารถ
ไอ้พวกนี้มันใช้ได้หมดเลยครับมันใช้ได้หมดเลยครับพอเช่แต่ว่าก็ต้องบอกงี้ว่าไอ้การที่เราจะแค่อยากรู้ว่าภาพนี้มันตัดต่อหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
เอา ค่ะ
เอาแค่เว็บเดียวมันก็รู้ได้แล้ว
อืม
อืม
นะอีกอันหนึ่งก็คือเรียกว่า
ค่ะ
Metadata อย่างที่เคยเคยทำให้ดูในรายการนะครับว่าการการที่เราถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีการฝังข้อมูลเอาไว้ในรูปอยู่แล้วนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
รูปนี้เนี่ยถูกถ่ายรูป ถูกสร้างจากโปรแกรมอะไรหรือว่า device หรือว่าเครื่องอะไรอย่างอย่างเรา ถ่ายด้วย iPhone ใช่ไหมครับแล้วเราเอารูปเนี่ยไปไปเข้าโปรแกรมพวกเนี้ยแล้วก็ดู
ค่ะ
Metadata มันก็จะบอก